สวัสดีจ้าพี่จ๋าฟุตบอลวันนี้หนึ่งคู่ที่น้องหยิบยกมาฝากจาก Premier League อังกฤษนะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเอฟเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลคู่นี้นะคะมีไลฟ์สดดูบอลไปด้วยกันในวันนี้นะพี่ๆสามารถติดตามกันได้เลยนะจ๊ะต้องยอมรับเลยนะคะว่าเจ้าบ้านเอเวอร์ตันเนี่ยค่อนข้างดวงตกเหมือนกันนะคะในช่วงนี้เพราะต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งลุ้น Premier League ถึงสองเกมติดต่อกันเลยค่ะเอเวอร์ตันเจ้าบ้านห้าเกมหลังมานั้นยังดูหนืดๆมากๆเลยนะคะเสมอสี่แพ้หนึ่งไม่ชนะใครเลยงานยากแน่นอนละค่ะพี่ๆจ๋าต้องวันนี้มาดวลกับอาร์เซนอลห้าเกมหลังเนี่ยไร้พ่ายมาทุกรายการเลยนะคะชนะสามเสมอสองอยู่รองจ่าฝูงในตอนนี้แต่ก็ยังเบียดลุ้นแชมป์ลำบากนะจ๊ะเพราะว่าคะแนนนั้นห่างจากลิเวอร์พูลอยู่พอสมควรละค่ะอาร์เซนอลก็ล่าสุดเพิ่งจะชนะฟูแล่มมาหมาดๆนะคะสองประตูต่อหนึ่งซึ่งการกลับมาของบุกโยซาก้าน่าจะช่วยเพิ่มมิติเกมรุกในแดนบนได้เยอะพอสมควรละจ้ะวันนี้ยังเชื่อว่าด้วยทีเด็ดทีขาดนะคะที่มีจะทำให้ปืนใหญ่บุกคว้าชัยได้ในวันนี้ละจ้ะหยิบยกมาฝากจาก Premier League อังกฤษเวลาห้าทุ่มครึ่งแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้เรามีนัดกันนะคะพี่ๆ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีดูบอลไปด้วยกันกับน้องไข่เจียวคู่ของเอเวอร์ตันเจอกับอาร์เซนอลใครไม่อยากพลาดโอกาสดีๆในบ้านน้องมีให้นะคะปัดขวาหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ สนุกแน่นอนคู่นี้นะคะแจ่มพอๆกันเลยวิลล่าเจ้าบ้านห้าเกมหลังฟอร์มทุกถ้วยก็ยังเอาเรื่องนะคะชนะรวดมาในลีกก็ไต่ลำดับขึ้นอยู่ที่ลำดับเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเข้มแน่นอนจะดวลกับทีมเยือนฟอเรสต์ห้าเกมหลังมาฟอร์มยังดีอยู่ชนะรวดมาเช่นเดียวกันนะคะในลีกก็ยังมีลุ้นไปแชมเปี้ยนลีกอันดับสามนะจ๊ะวิลล่าเนี่ยอาจจะเป็นทีมที่เล่นในถิ่นได้ดีนะคะแต่เขาก็มีเกมแชมเปี้ยนลีกนะสำคัญให้ต้องกังวลในกลางสัปดาห์นี้ยิ่งฟอเรสต์ในชั่วโมงนี้ก็กำลังมั่นใจสุดๆเลยละจ้ะเชื่อว่าการมาเยือนแอสตันวิลล่าไม่ใช่งานง่ายสำหรับฟอเรสต์นะคะน้องมองว่ามีโอกาสที่จะสะดุดได้ในวันนี้ละค่ะชั่วโมงนี้ถ้าถามน้องใจน้องยังชอบเจ้าบ้านอยู่ค่ะ หยิบยกมาฝากจากลาลิกาสเปนเวลา สามทุ่มสิบห้า และอันมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเลนเซียวันนี้นะคะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเรามีไลฟ์สดดูบอลคู่เอเวอร์ตันเจอกับอาร์เซนอลไปด้วยกันนะคะฝากติดตามไว้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะใครไม่อยากพลาดโอกาสดีๆติดตามกันได้ในบ้านน้องไข่เจียวเลยนะคะพี่ๆค่ะปัดขวาหน้าโปรไฟล์ได้เลยจ้ะเรอัลมาดริดนะคะฟอร์มการเล่นไม่ธรรมดาเลยนะคะพวกเขาสามารถเก็บชัยได้สองจากสามเกมที่ผ่านมาตัวรุกอย่างจูเบลลิงแฮมวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็คิเลมเอ็มบัปเป้นะคะค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆเลยการป้องกันโดนเจาะไปถึงเจ็ดเม็ดเลยนะขวัญกำลังใจดีมากเลยค่ะพี่ๆจ๋าฝั่งมาเลเซียเนี่ยผลงานก็ไม่ธรรมดานะคะแจ่มเช่นเดียวกันไร้พ่ายติดต่อกันมาสี่หมัดแล้วแนวรับเดี๋ยวแน่นมากขึ้นเลยนะคะแนวรุกยังพอมีไว้เบื่อไว้เมาอยู่บ้างนะวันนี้พกความมั่นใจมาเต็มเครื่องแล้วค่ะเล่นในรังของราชันชุดขาววันนี้ยังไงก็ดูเหนือกว่าทีมเยือนทุกอย่างแล้วค่ะเจ้าบ้านน้องมองว่ามั่นใจเชียร์เจ้าบ้านไปก่อนดีกว่าค่ะ